สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada ครับ สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เฟนเท Lazada นะครับกับผมนะครับ ผมเฟรนนะครับ ผมเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับ ก็คือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada เนี่ยรับรองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับว่าเพิ่งจะเจอกันนะครับ เข้ามาดูเนี่ยผมฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งนะครับให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆติดกระดิ่งนะครับ ผมจะมีคลิปดีๆเนี่ยก็จะแจ้งเตือนเข้าไปนะครับในเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada นะครับโอเคนะครับ วันนี้มาเริ่มกันนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของว่ากรณีนะครับที่เราอยากจะให้เพื่อนมา drop ของ หรือเราไป drop ของเพื่อนเนี่ยเราจะมีวิธีการรับส่งนะครับ รับส่งตัวสินค้านะครับหรือว่าใบส่งมอบนะครับฉลากจัดส่งนะครับยังไงได้บ้างนะครับในการขายสินค้าบน Lazada นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปฟังกัน มาเริ่มกันเลยนะครับในเรื่องการขายสินค้าบน Lazada เนี่ยเพื่อนๆผู้ขายหลายๆคนเนี่ยนะครับก็มีของเยอะนะครับก็แบ่งให้คนอื่นทำการเอาสินค้าไปขายนะครับเป็นลักษณะของการ dropship นะครับแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง หรือเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็จะขายในลักษณะของไปเอาสินค้าของ ถ่ายรูปมาก่อนนะครับหรือว่าไปเอาของเพื่อนมานะครับไปเอาของคนที่เขามีของเนี่ยเขาประกาศในกลุ่มต่างๆเนี่ยใครอยาก drop ของเอาไปอะไรเงี้ยเราไปเอารูปรายละเอียดเข้ามาเสร็จแล้ว เราก็ทำการปริ้นเอกสารส่งให้เขานะครับแล้วก็ค่อยไปส่งนะครับคราวนี้นะครับผมขออนุญาต เรียบเรียงรายละเอียดนิดนึงนั่นก็คือการขายสินค้าบน Lazada เนี่ยมี 2 แบบนะครับการส่งนะครับขอโทษครับการจัดส่งบน Lazada เนี่ยจริงๆแล้วมี 2 แบบนะครับนั่นก็คือแบบ drop off นะครับ pick up นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบพิเศษคือฝาก Lazada นะครับนั่นก็คือฝากคลังของ Lazada ส่งนะครับซึ่งจริงๆในเรื่องของการฝากคลัง Lazada เนี่ยสำหรับผู้ขายที่พอมีงบประมาณที่สินค้าพอสมควรเนี่ยเอาไปฝากเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับผมขออนุญาตไม่พูดถึงขออนุญาตพูดถึงเป็น drop off กับ pick up นะครับ pick up ก็คือเราให้รถนะครับเข้ามารับที่บ้านเรานะครับเข้ามารับที่ warehouse ที่เราแจ้งนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับตอนนี้เพราะว่าถ้าใครเริ่มต้นเนี่ยจะถูกให้เป็น drop off ทั้งหมด ยกเว้นว่ามียอดจัดส่งต่อวันเนี่ยสักประมาณ 10 ชิ้นขึ้นไปนะครับแล้วอยากจะแบบให้รถเข้ามารับที่บ้านเนี่ยนะครับ10 ชิ้นขึ้นไปต่อวันนะฮะก็แจ้ง Lazada ไปแล้วขอเปลี่ยนนะครับซึ่งนะครับวิธีการ pick up เนี่ยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียอะไรนะครับอ่ะคราวนี้กลับมานะครับ drop off นั่นก็คือเราจะต้องถือสินค้านะครับแล้วไปส่งตามจุดนะครับอย่างเช่นไปรษณีย์ไทยก็ต้องไปส่งไปรษณีย์สาขาใหญ่ๆประจำพื้นที่ประจำตำบลประจำอำเภอประจำจังหวัดนะครับเขาก็จะมีห้องที่รับ drop สินค้า Lazada โดยเฉพาะนะครับถ้าเป็น Kerry ก็ไปได้ทุกสาขาเลยครับไปที่ตู้กดนะครับกดเลขนะครับกดรายละเอียดถ้าเป็น Lex นะครับ Lex ก็สามารถที่จะไปที่ Lotus นะครับต่างๆอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครหาไม่เจอว่าถ้าไป drop เอายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะแนะนำว่าจะค้นหาจุด drop ของพื้นที่ต่างๆเนี่ยได้ยังไงได้บ้างนะครับในพื้นที่ที่เราอยู่นะฮะจุด drop ของขนส่งต่างๆนะครับอ่ะคราวนี้กลับมาอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดผมนะครับผมเป็นคนที่มีสินค้า นะครับแล้วผมบอกว่าใครสนใจมา drop ของผมเนี่ยผมก็ให้รูปให้รายละเอียดไปหลังจากนั้นนะครับต้องบอกเขาว่าราคาสินค้าเนี่ยนะครับจะต้องเรารวมการบริการของเราแล้วคือค่ากล่องค่าแพ็คและค่าขนส่งไม่ใช่ขนส่งครับคือค่าเราที่แบบเราวิ่งออกไปส่งให้อาจจะคิดเป็นกล่องนะครับ2บาท3บาทอะไรเงี้ยบวกเพิ่มเข้าไปค่ากล่องอีก3บาทนะครับค่ากล่องค่าแพ็คอาจจะรวมกันสัก5บาทก็รวมเข้าไปในตัวสินค้านะครับหลังจากนั้นเราก็บอกคนที่เขาเอารูปรายละเอียดออกไปว่านะครับอ่ะ1ชิ้นเนี่ยนะครับถ้าขายได้นะครับส่งเอกสารมาให้เรา นะครับมาให้เรามาให้ผมนะครับก็เอกสารก็คือจะเป็นใบเนี่ยครับใบฉลากการจัดส่งซึ่งมีเลขบาร์โค้ดหลังจากนั้นนะครับพอส่งเสร็จแล้วปุ๊บนะครับโอนเงินมานะครับโอนเงินค่าสินค้ามานะครับเราก็จะเอาของเนี่ยนะครับแพ็คใส่กล่องแล้วก็ติดนะครับติดหน้ากล่องแล้วไป drop ตามขนส่งที่เขามีนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับเราบอกเขาไปเลยว่าของเราเนี่ยใกล้แค่เคอรี่ Lex Dis L ไปรษณีย์ไทยไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะรับเฉพาะร้านค้าที่เลือกเคอรี่เท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของสินค้าและรับมาทุกขนส่งแต่ในพื้นที่เนี่ยส่งไม่ได้เลยนะครับได้แค่แบบเป็นบางขนส่งเนี้ยมันจะไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับกรณีที่เราเป็นเจ้าของสินค้านะครับกับอีกอันนึงนะครับ คนที่เอาของเราไปเอารูปละเอียดออกไปเนี่ยเขาใช้วิธีการจัดส่งแบบ pick up นะครับขั้นเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไป drop off ได้นะครับคนที่เขานะครับเป็นการจัดส่งแบบ pick up จะต้องให้เราเนี่ยนะครับส่งของไปให้เขา นะครับตามที่อยู่ที่เขาต้องการนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวเขาเนี่ยนะครับจะต้องโอนเงินมาให้เรารวมถึงค่าขนส่งที่เป็นการจัดส่งออกไปให้เขาด้วยเราจะต้องบวกด้วย นะครับเนาะอันนี้สำหรับคนที่มีของนะครับอ่ะสองอย่างนะครับคนที่เราที่มีของให้คนอื่นเอาสินค้าไป drop นะครับเอาสินค้าไปขายนะครับถ้าเป็นแบบ drop off ก็ต้องเอาเอกสารมาให้เราแล้วเราไปส่งนะครับแล้วเราก็ดูพื้นที่เราด้วยว่าเราสามารถส่งได้ที่ไหนได้บ้างต้องคุยกับคนที่เขาเอาของเราไปนะครับอันที่2นะครับคนที่เขาเอาของเราไปเนี่ยเป็นแบบ pick up นะครับเป็นการส่งแบบ pick up เราส่งให้ไม่ได้นะครับเราส่งได้คือส่งไปที่เขาโดยเราจะต้องมีค่าสินค้าบวกด้วยค่าขนส่งที่เราส่งไปให้เขานะครับให้เขาโอนมาแล้วถึงจะส่งของไปให้นะครับอันนี้พูดถึงกรณีที่เรามีของแล้วและเราไม่รู้จักกันนะครับไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่ถ้ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนี่ยโอเคแหละเราตกลงกันแล้วเราจะส่งที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ได้แล้วแต่เราคุยกันก่อนโอเคปะนะครับอ่ะต่อมานะครับมาพูดถึงฝ่ายคนที่ไม่มีของไปหาคนที่เขามีของแล้วไป drop นะครับไปขอ drop เข้ามานะครับถ้าคุณขายได้และสินค้าคุณเป็นแบบ drop off นะครับคุณต้องถามเขาก่อนว่าร้านนะครับหรือเจ้าของสินค้าเนี่ยนะครับที่เราไปเอารูปไปเอารายละเอียดเขามาเนี่ยนะครับเขาสามารถส่งให้เราด้วยขนส่งอะไร นะครับถ้าคิดว่าร้านเขาของเขาดีจริงแล้วขนส่งมันไม่ตรงกันเช่นเขาบอกว่าของเขาเนี่ยส่งได้เฉพาะเคอรี่นะเราก็อาจจะต้องมาเปลี่ยนขนส่งของเราให้เป็นเคอรี่เพื่อที่เราจะฝากเขา drop ของได้ โอเคไหมนะครับถ้าเป็น drop off นะฮะแต่ถ้าเป็น pick up นะครับ pick up ก็คือเราจะฝากเขาส่งไม่ได้นะครับเราจะต้อง บอกเขานะครับคนที่มีเจ้าของสินค้าเนี่ยว่าโอเคส่งกลับมาที่เราแล้วเราอะส่งต่อก็คือรถจะเข้ามาเอาที่มารับของเราที่บ้านนะครับนั่นคือได้วิธีนี้นะครับพอจะเข้าใจไหมฮะถ้างงนะครับแชทนะครับทักเข้ามาถามกันได้กับผมนะครับที่ เพจนะครับ Facebook Friend Lazada นะครับหรือ Line @LineFriend Lazada นะครับหรือคอมเมนต์ที่ใต้ช่อง YouTube ก็ได้ผมจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับแต่ขอเป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะไม่ด่ากันนะครับไม่ด่าไม่ติได้นะครับติได้ผมไม่ว่ากันแต่ขอใช้คำสุภาพนะครับเพราะบางทีมันผมทำคลิปออกไปเนี่ยโอ้บางคนเข้ามาแบบ โอ้โหก็เยอะอะนะครับมีแบบไม่สุภาพบ้างอะไรบ้างแต่บางทีเขาไม่ได้ด่าผมไงนะครับอาจจะไปด่าเรื่องของระบบอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้พูดจากันสุภาพเนาะยุคนี้ยังไงมันเป็นยุคที่ทุกคนค่อนข้างเครียดนะครับเราคุยกันแบบสุภาพจะได้มีกำลังใจกันเนาะนะครับโอเคนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับเราอยู่กับบ้านนะครับเราก็ สามารถที่จะหารายได้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับใครมีของแบ่งให้เพื่อนขายนะครับใครไม่มีก็พยายามค้นหาสินค้าแล้วก็มาทำการ ขายกันนะครับมาทำการขายสินค้ากันนะครับแล้วก็ ลองทดลองลงสินค้าให้มันมีคุณภาพนะครับแล้วก็เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับโอเคนะครับลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับขอบคุณครับ